ชีวิตของพวกเราทั้งหลาย ถือว่าเกิดมามีคุณค่า ได้มีโอกาสได้มาพ้อศาสนาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วเราก็บ่แม่นคนอาภัพ บ้าใบ้ เสียจริต เป็นคนมีสติปัญญา พอสิอบรมบ่มนิสัย พัฒนาตนเองได้ วันคืนล่วงไป ฉันแฮ่งวัยก็เบิดไป ชีวิตล่วงมา บัดนี้เราก็อายุ ทุกคนก็ถือว่ารวมๆมาแล้ว หลักห้าสิบขึ้น ห้าสิบขึ้นก็ถือว่ามันไปสู่ปัจฉิมวัย ถ้าแม่นเว้าถึงตะเว็นก็ตอนนี้ก็สิประมาณบ่ายสองแล้ว ฉะนั้นเสบียงที่เราควรจะสะสมคือบุญญาบารมี บุญญาธิการ สะสมคุณงามความดีใส่เจ้าของ ไปสู่สัมปรายภพโลกเบื้องหน้า ที่พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงกล่าวว่า ปรโลก ปรโลกคือโลกที่หลังจากที่ชีวิตร่างกายของเราแตกสลายเอิ้นว่าตาย ดวงจิตนี้จะท่องเที่ยวไปในวัฏสงสาร หาที่สิ้นสุดประมาณบ่ได้ในวัฏสงสาร จนกว่าจะถึงความสิ้นไป การบ่มาเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสาร ที่พระเจ้าทรงกล่าวว่านิพพาน แต่ก่อนการที่เวียนว่ายตายเกิดในสงสาร แน่นอนว่าเราต้องมีขึ้นมีลงมีสุขทุกข์คลุกเคล้ากันไป ความสุขความทุกข์มั่งมีดีหลายสุขภาพแข็งแรงเหล่านั้น ทุกอย่างมันเกิดจากการกระทำของเรา เอิ้นว่าเกิดจากกรรม กรรมคือการกระทำของเรา การกรรมย่อมจำแนกสัตว์ไปต่างๆวิธีการกระทำ ดังเช่นเราเห็นอยู่ในโลกบางคนเกิดมามีรูปร่างสดสวยงดงามมั่งมีดีได้ฉลาดเฉลียว ไปทางไหนมีคนออบอูบอ้อม เพราะนั่นคือการกระทำเขามาดี พระพุทธเจ้าเพิ่นว่า ยาทิสังลภเตปิชังกะตาทิสังลภเตพลัง การกระทำสิ่งใดหว่านพืชลงเช่นใดก็ย่อมได้พืชเช่นนั้น เมื่อเราทำสิ่งใดสิ่งนั้นย่อมได้ผล ก็ขึ้นอยู่กับการความเพียรจั่งซี้เราปลูกหมากไม้ถ้าเราให้ปุ๋ยให้น้ำรดได้ดี ผลผลิตก็ได้ดี การปฏิบัติการเจริญสมาธิภาวนาคือกัน ก็เช่นเดียวกัน การที่เราอบรมจิตใจเจ้าของได้ดี ผลผลิตคือคือผลมันก็ส่งไปเช่นนั้นเหมือนกัน ฉะนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญว่าเราทั้งหลายอย่าประมาทในวันคืนล่วงไปวัย อ่า ของเจ้าของ เพราะชีวิตแน่นอนความตายรออยู่ภายหน้า บ่เลือกว่าหนุ่มน้อยเฒ่าแก่ชราการ ความตายรออยู่ข้างหน้า คำว่าตายหมายถึงร่างกายตาย คำว่าตายนี่มาจากคำว่าเตติ เอิ้นว่าสภาวะที่สาม เกิดแก่เจ็บตาย เกิดแก่ เกิดแก่ตาย อันนั้นภาวะแห่งความตาย นั่นคือภาวะของสภาพร่างกาย เมื่อเกิดมาก็มีความคำค่าชราที่สุดคือตาย เพิ่นเรียกว่าคำว่าตายนี่หมายถึงว่าสภาวะสภาพของร่างกายไปเคลื่อนไปสู่สถานหรือว่าอาการที่ปรากฏที่สามคือความตายแตกสลาย แต่ดวงจิตวิญญาณเราก็ย่อมท่องเที่ยวไปในวัฏสงสาร ฉะนั้นเรามาจัดการกับดวงจิตคือจิตคือความคิดเรานั่นล่ะ ความคิดเราดีชั่ว ถ้าคิดดีก็ทำดีพูดดี ถ้าคิดชั่วๆคิดเสียเปรียบคนอื่นมันก็หาทางคิดจะเอาเปรียบ ถ้าบ่ได้ดังใจก็เกิดทุกข์ ก็ได้ดังใจมากก็เกิดศัตรูหมู่เวรของภัย เพราะฉะนั้นว่าการกระทำทุกอย่าง ความคิดทุกอย่าง เมื่อมันเกิดขึ้นให้พิจารณา พระพุทธเจ้าเพิ่นว่าให้มีสติรู้เมื่อทันมัน อย่าพูดทุกอย่างที่คิด อย่าทำทุกอย่างที่เจ้าของคิด เพราะบางอย่างเราอาจจะคิดผิด บางอย่างเราอาจคิดผิดแล้วเราไปเว้าออกมามันก็ทำให้เสีย เสียหมู่เสียพวก เสียสหาย เสียเจ้าของ เพราะมันจึงมีสติว่าใครควรซะก่อนจังพิจารณาซะก่อนจัง จังเว้า แม้นคิดได้อยู่แต่ว่าก็มองเห็นคุณและโทษประโยชน์ เว้าไปแล้วมันเสียหายบ่หรือบ่เสียหาย การกระทำเช่นนี้เราคิดว่าดี มันไปเสียหายแก่ส่วนรวมบ่ คนอื่นบ่ นั่นคือสิ่งสำคัญ พระพุทธเจ้าเพิ่นว่าให้มีสติรู้เมื่อใจเจ้าของ รู้เมื่อความคิดเจ้าของ ถ้าให้ใจเจ้าของมีความสุขสบาย ก็อย่าปล่อยใจ ปล่อยปาก ปล่อยการกระทำไปตามความคิดที่เจ้าของคิด นี่เป็นสิ่งสำคัญ เราทั้งหลายจึงควรพิจารณาฝากไว้ให้เป็นข้อคิดพิจารณาในการดำเนินชีวิตของพวกเราทั้งหลาย